สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติวรชาติศรีนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะกลับมาทำการรีวิวสินค้าอุปกรณ์ IT ที่น่าสนใจ ซึ่งวันนี้สินค้าที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ของการถ่ายภาพนั่นเองครับ อุปกรณ์หนึ่งที่เรียกได้ว่าสำคัญไม่แพ้ไปกว่าการใช้กล้องกับ LENS นั่นก็คือไฟ FLASH นั่นเองครับ ซึ่งไฟ FLASH เนี่ยเป็นอุปกรณ์เทพที่ช่วยให้ภาพของคุณนั้นดูน่าสนใจ แล้วก็ออกมาได้ภาพอย่างที่คุณเรียกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้จะได้แสงออกมาแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้งานตัว FLASH ก็ค่อนข้างจะมี detail แล้วก็การใช้งานที่ต้องเรียนรู้หรือศึกษาพอสมควรนะครับ ในอดีตถ้าเราต้องการจะให้ FLASH มันใช้งานได้เนี่ยคุณจะต้องเสียบบริเวณ hot shoe ซึ่งอยู่บนบริเวณด้านบนของตัวกล้องนะครับก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็มีขั้วไฟฟ้าอยู่ ซึ่งเจ้าตัวนี้ปกติมันจะต้องเสียบอยู่กับตัวกล้อง ช่วยให้การที่จะสั่งให้ FLASH ยิงนั้นเกิดขึ้นได้ตอนที่เรากดชัตเตอร์นั่นเองครับทำให้เราถ่ายภาพเหมือนปกติ แต่เราได้แสง FLASH จากตัว FLASH นั่นเองครับแต่คราวนี้เนี่ยในเรื่องของการติดตัว FLASH ไว้กับตัวกล้องมันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้งานนะครับบวกกับในการที่ช่างภาพหลายๆคนเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์การถ่ายภาพ ซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมมีตัวไฟ FLASH มากมายหลายดวง ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวเสียบหัวกล้องแล้วนะครับการที่จะทำให้กล้องนั้นสื่อสารซึ่งกันและกันได้เนี่ยในอดีตเนี่ยเขาก็จะมีตัวส่งสัญญาณเป็นสาย sync เนี่ยแค่หนึ่งเส้น แล้วก็จะทำการสั่งให้ FLASH ตัวใดตัวหนึ่งในชุดนั้นน่ะทำการยิง FLASH ครับพอเมื่อเราจะต้องถ่ายภาพ portrait ถ่ายภาพคนที่ต้องมีการเดินเข้าเดินออกไปจัดท่าจัดทางเนี่ยอาจจะมีสายเกะกะระยงระยางอาจจะเดินสะดุดได้ เขาก็เลยมีการดีไซน์นะครับระบบที่เราเรียกกันว่าเป็นระบบ wireless นั่นเองครับซึ่งสมัยก่อนคุณจะต้องซื้อรีโมทสองตัวตัวหนึ่งเป็นตัวรับ ตัวหนึ่งเป็นตัวส่ง ตัวหนึ่งเป็น ที เอ็กซ์ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องมาเป็น อาร์ เอ็กซ์ ไอ้เจ้าตัว อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็ย่อมาจากคำว่า receiver หรือตัวรับสัญญาณก็จะต้องเอาไปไว้ที่เจ้าตัว flash นั่นเองครับส่วนเจ้าตัวส่งสัญญาณหรือ ที เอ็กซ์ จะมาอยู่ที่ตัวกล้องครับเพราะทันทีที่เราทำการกดชัตเตอร์ปั๊บไฟ FLASH ของพวกเราก็จะลั่นเปี้ยงออกไปทำให้เราได้ภาพที่มีแสง FLASH พร้อมกับการกดชัตเตอร์นั่นเองครับในยุคปัจจุบันพอเมื่อมันมีแผงวงจรของตัวระบบ อาร์ เอ็กซ์ เข้าไปอยู่ในตัว FLASH นะครับยกตัวอย่างตัวนี้หน้าตามันก็จะเหมือน FLASH external flash ทั่วไปเพื่อนๆสามารถเปิดระบบรับสัญญาณ wireless นะครับที่บริเวณด้านหลังของตัวไฟ FLASH ก็จะพร้อมรับสัญญาณหรือเป็น อาร์ เอ็กซ์ อัตโนมัติเลยบางรุ่นที่เป็นไซส์ใหญ่นะเขาจะมีความสามารถพิเศษคือเป็นตัว ที เอ็กซ์ ได้ด้วยก็คือง่ายๆคือเป็นตัวแม่นั่นเองส่วนตัว อาร์ เอ็กซ์ ที่รับสัญญาณจะเรียกว่าตัวลูกเพื่อนๆก็เอาตัว FLASH อย่างเงี้ยสองตัวที่เป็นทั้งแม่และลูกตัวหนึ่งกำหนดได้เป็นแม่ตัวหนึ่งกำหนดได้เป็นลูกเอาตัวแม่มาเสียบที่กล้อง เอาตัวลูกไปวางในตำแหน่งที่คุณอยากจะถ่าย อันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่ง สิ่งที่มันจะเป็นข้อเสียนั่นก็คือเราจะเสีย FLASH ไปหนึ่งดวงนะครับ เพราะว่าทิศทางแสง FLASH จากตัวกล้องเนี่ยเป็นทิศทางที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากใช้นะครับ เพราะว่าเป็นแสงที่ยิงไปตรงๆ สู้เอาตัว FLASH แบบนี้สองดวงที่เป็นแม่และลูกเอาไปวางซ้ายและขวาภาพจะได้ดูมีมิติ นั่นหมายความว่าที่ตัวกล้องเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวแม่ แล้วก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของเจ้าตัวอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวที่หลายคนอาจจะกำลังสงสัยแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานยากเหลือเกิน นั่นก็คือเจ้าตัวส่งสัญญาณ wireless แบบนี้ ซึ่งเราเรียกกันว่าตัว wireless flash trigger นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเปรียบเสมือนกับเป็นตัวแม่ในการส่งสัญญาณนั่นเองครับ แต่แนะนำก่อนนะครับ พยายามตรวจสอบด้วยว่ามันสามารถทำงานกับรุ่นไหนได้นะครับ ถ้า FLASH เป็นยี่ห้อเดียวกับตัวส่งสัญญาณ ส่วนใหญ่จะใช้ร่วมงานด้วยกันได้ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับวิธีการใช้งานของเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้กันเลยครับนี่คือเจ้าตัว Godox เอ็กซ์ สาม ที ที แอล Wireless Flash Trigger ซึ่งตัวนี้บอกให้เลยว่ามาใหม่ดีไซน์สวยแล้วก็สำคัญน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันดีกว่าตัวเก่ายังไง ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว Godox เนี่ยเขามีตัวฐาน Wireless มานานหลายรุ่นแล้วนะครับ ที่เราคุ้นๆนั่นก็คือเจ้าตัว เอ็กซ์ วัน นั่นเองครับ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นลักษณะของ ที เอ็กซ์ หรือตัวแม่ก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ หน้าจอเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็ก ถัดมาก็จะเป็นเจ้าตัว เอ็กซ์ สอง นะครับ เอ็กซ์ สอง จะหน้าตาใหญ่ๆ คล้ายๆกับ เอ็กซ์ หนึ่ง แต่จะปรับปุ่มปรับวิธีการใช้งานมากขึ้น แล้วก็เพิ่มกลุ่มในการแยก FLASH เนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นนั่นเองครับ ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ สาม ซึ่งตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดแล้วเป็นระบบหน้าจอสัมผัส และสามารถใช้งานฟังก์ชันรายละเอียดการปรับตั้งได้เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อย อันนี้ไปลองถ่ายรูปมาละก็ค่อนข้างประทับใจเลย วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูในตัวสินค้าก่อนดีกว่าครับ ในส่วนของตัวกล่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ จะเห็นว่ากล่องเนี่ยมีความสวยงามทำออกมาดูดีมากๆนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์สติ๊กเกอร์แปะไว้นะครับ เป็นตัว C ซึ่งแปลว่า Canon ถ้าเป็นตัว N NIKON ตัว S SONY ตัว O Olympus นะครับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นตัว F เป็น FUJI เพื่อนๆต้องเช็คนิดนึงว่าเป็นขา FLASH ของยี่ห้อกล้องของเราหรือเปล่า เมื่อเราเปิดผอบเปิดออกมา ว้าว ตัวนี้เจ๋งมาก มีกล่องมาด้วย นี่เห็นไหมกล่องข้างล่างจะเป็นลึกๆลงมาแบบนี้ ตรงกล่องเขาสกรีนเขาว่า Godox มา สวยงามเลยนะครับ แล้วก็จะมีเชือกสีน้ำส้มเอาไว้รูด มีตัวนี้เอาไว้หิ้ว อันแน่เห็นไหมเอ้ยดูดี เนี่ยกล่องเขาโอเคเลย พอเมื่อเปิดผอบออกมา ก็จะพบนี่เลยครับ ตัวส่งสัญญาณนี่หยิบขึ้นมาเลย หน้าตาของเขาเล็กมากครับ ตัวนี้ถือว่าสะดวกครับ พกแล้วก็ไม่เป็นภาระมาก ถัดมาครับ มาดูในกล่องนะครับ ในกล่องของเขานั้นก็จะเปิดขึ้นมา ตัวนี้ก็จะมีคู่มือมาหนาปักเลยครับ หลากหลายภาษามากนะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวรายละเอียดหรือ checklist นะครับ ว่าใช้งานในระบบต่างๆ กับ FLASH ตัวไหน กล้องตัวไหนได้บ้าง ก็จะพบว่าตรงนี้ก็จะมีกล่องเล็กๆ อยู่ซ่อนอยู่นะครับ อ่า นี่เพื่อนๆ มีสายไฟซ่อนอยู่ฮะ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ยู เอส บี Type A ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้เอามาเสียบเพื่อชาร์จไฟเข้าได้นะครับ ประมาณศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ในกล่องมีเพียงเท่านี้ สายเคเบิลกระเป๋า แล้วก็ตัว trigger ครับ แล้วก็คู่มือ คราวนี้มาดูในตัวของ trigger นะครับ จะเห็นว่าเจ้าตัว trigger ของเขานั้นเนี่ย โอ้โห ขนาดและหน้าตาเนี่ยมันพอๆกับสมาร์ทวอทช์ไซส์ปกติทั่วไปเลยนะครับ แต่ถ้าดูด้านข้างก็จะพบว่ามีขนาดค่อนข้างหนา ด้านหลังของตัวเครื่องตัวนี้จะเห็นว่ามีรูเสียบ ยู เอส บี Type C ตัวนี้สำหรับใช้ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือใช้ในการชาร์จไฟเข้านั่นเองครับ ในขณะเดียวกันครับจะมีปุ่มปลดล็อกนะครับ เพื่อนๆแค่กดปุ่มใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถดึงเจ้าตัวที่ล็อกตัวนี้ออกมาได้เลย อันนี้สะดวกมากๆ ข้างล่างตัวนี้จะเป็นตัว sync ของ Hot Shoe นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวแกนด้านบนสุดตัวนี้เป็นตัวเหล็กล็อกนะครับ ซึ่งจะยุบ ขึ้นลงตามการกดปุ่มด้านหลังของตัวปลดล็อก ส่วนตรงข้างหน้าตรงนี้จะขึ้นอยู่กับยี่ห้อของกล้องแต่ละรุ่น ซึ่งจะมีตำแหน่งของเจ้าตัว mark ของขั้วไฟตรงนี้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าซื้อผิดขั้วไม่ตรงใช้งานไม่ได้นะครับ ถัดมาครับตรงด้านข้างของตัวเครื่องตรงนี้จะพบว่ามีตัวหนังสือเขียนว่า เอ็กซ์ สาม และตัว C ซึ่งอันนี้แปลว่าเป็นของ Canon นะครับ ถัดมาครับด้านหน้านะครับจะเป็นยี่ห้อเขียนคำว่า Godox มาดูทางด้านขวามือครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ปุ่มนะครับ อันที่หนึ่งจะเป็นปุ่มสำหรับการ test FLASH ครับ ใช้สำหรับการกดเพื่อ test FLASH เป็นรูปฟ้าผ่านะครับ อันตรงกลางนั้นจะเป็นการเข้าเมนูกับปุ่มเปิดปิดครับ วิธีการใช้งานคือแค่กดค้างไว้ก็จะทำการเปิด ถ้าเกิดเรากดทีเดียวจะเข้าสู่การตั้งค่าหรือเมนูนั่นเองครับ ถัดมาครับ ตรงด้านบนตรงนี้จะเป็นปุ่มที่หมุนได้นะครับ แล้วก็กดได้ด้วยใช้ในการ setting นะครับ ตั้งค่าต่างๆนั่นเอง จะเห็นว่าตัวหน้าจอของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ ประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆ ให้เราทำการนะครับ กดตัวตัวเนี่ยเครื่องหมายเปิดปิดเนี่ย กดค้างไว้เลยครับ ปึ๊บ หน้าจอก็จะติดขึ้นมาเป็นคำว่า Godox แบบนี้โคตรเท่ อ่า อันนี้ผมมีการเอาไปใช้งานแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าจอหลักของเขาก็จะขึ้นมาเป็นตามจำนวนช่องในการเปิดใช้งาน ตัวนี้จะเห็นว่าผมเปิดไว้สามช่อง มันก็จะขึ้นรายการอยู่แค่นี้สามอัน ถ้าผมเปิดแค่หนึ่งหรือสองอันก็จะขึ้นโชว์แค่นั้นอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ มุมบนซ้ายของหน้าจอตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเขียนว่า ซี เอช หนึ่ง หรือ Channel หนึ่ง แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถตั้งตัว Channel หรือ ซี เอช เพื่อป้องกันคนที่ใช้อุปกรณ์เดียวกับเรา รีโมทยี่ห้อเดียวกับเรา ยิงออกมาแล้วไม่รบกวนกันนั่นเองครับ อันที่สองครับ ก็จะเห็นว่ามุมบนขวาจะเป็นตัวของแบตเตอรี่ เพื่อให้รู้ว่าพลังงานแบตเตอรี่นั้นเหลือปริมาณเท่าไหร่ ถัดมาหน้าจอตรงกลางครับ ตรงนี้จะเป็นกรุ๊ปของ Flash ครับ ตัวนี้จะมีด้วยกันสูงสุดตั้งแต่กรุ๊ป A B C D E F เรียกได้ว่ามีกันถึง หก กลุ่มเลยทีเดียวนะครับ มันจะมีเท่าที่คุณเปิดอนุญาตให้มันมี ถ้าเกิดคุณอนุญาตเปิดให้มีแค่สองกรุ๊ป มันจะขึ้นโชว์แค่สองกรุ๊ป ในขณะเดียวกันครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาดใหญ่เพื่อนๆสามารถแตะแบบนี้ได้เลย พอแตะหน้าจอเป็นแบบนี้เพื่อนๆจะเพิ่มกำลังไฟ FLASH ก็มีเครื่องหมายบวกลบ หรือจะใช้นิ้วลูดขึ้นลูดลงแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่อนข้างเร็วและสะดวกนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถหมุนนะครับ ตัวนี้เพื่อทำการปรับเมนูนี่เห็นไหม พอเจอเมนูที่เราต้องการเสร็จกดเข้าไปหนึ่งที มันก็จะทำการเปลี่ยนค่า ตอนนี้กดขึ้นสีเหลืองปุ๊บแล้วหมุน ตัวนี้ก็จะปรับกำลัง แบบนี้เลยครับ กดอีกทีหนึ่งเป็นกรอบสีขาวแล้วก็ย้ายตำแหน่ง ตรงกลางนั้นก็จะเห็นว่ามีคำว่า M หรือ Manual นะครับ กดเข้าไปก็จะเป็น ที ที แอล เป็น Manual เป็น ที ที แอล เห็นไหมสามารถทำได้อย่างง่ายดาย จะเห็นได้ว่าตอนที่เพื่อนๆใช้โหมด ที ที แอล กับโหมด Manual เนี่ย การตั้งค่าชดเชยกำลังแสง FLASH จะแสดงตัวเลขแตกต่างกัน กล่าวคือถ้าเป็นตัว ที ที แอล จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเครื่องหมายนะครับของการเพิ่มแสงลดแสงเนี่ยโดยการทำให้มันเป็นเครื่องหมายบวกลบตามจำนวน stop นั่นเองครับ ถ้าลบเนี่ยก็แปลว่ามืดลงหรือ under นะครับ ส่วนตัวบวกก็แปลว่าให้ FLASH มันแรงขึ้นกว่าปกติหรือ over FLASH ที ที แอล เนี่ยจะเป็นการใช้ข้อมูลจากตัวกล้องที่ใช้ในการหาระยะทางตัว F stop ที่เปิดตัวแสงที่ใช้ แล้วมันก็จะวัดแสงดูว่าแสงหายไปหรือขาดไปเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ มันก็จะบอกข้อมูลตรงนี้ให้กับตัว Flash นะครับ แล้ว Flash ที ที แอล เนี่ยก็จะยิงไปหาตัว Flash ให้ FLASH ลั่นออกไปเพียงแค่ที่มันขาดนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมด manual นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ากำลังมันไม่ได้ขึ้นมาเป็นเครื่องหมายแบบ stop แบบปกตินะครับ แต่กำลังของมันนั้นจะขึ้นมาเป็นเลขเศษส่วนครับ แปลว่าถ้ามันหนึ่งทับหนึ่งตัวนี้จะยิงกำลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ FLASH ครับ แต่พอเมื่อเพื่อนๆนะครับทำการปรับ มันก็จะพบว่ามันจะเป็นหนึ่งส่วนสองบวกกับ ศูนย์จุดเจ็ด แปลว่ามันก็จะหายไปแค่ ศูนย์จุดสาม stop พอหมุนอีกจะขึ้นว่าเป็นหนึ่งส่วนสองบวกกับ ศูนย์จุดสาม stop ซึ่งนั่นหมายความว่ากำลังไฟ FLASH หายไป ศูนย์จุดเจ็ด stop เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแถบยาวๆสีขาวด้านล่างนะครับ ตัวนั้นเป็นตัว indicator บอกว่า FLASH ยิงเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากำลังไฟกำลังลดลงนั่นเองครับ อันนี้ก็สามารถช่วยอ้างอิงในการดูได้ค่อนข้างสะดวก แต่พอตอนเมื่อเราหมุนไปที่หนึ่งทับสองแบบนี้แล้วนะครับ ไม่มีตัวเลขห้อยท้ายเนี่ย มันกำลังจะบอกเราว่ามันทำการลดความสว่างของ FLASH ลงแค่หนึ่ง stop ครับ พอหมุนไปที่หนึ่งส่วนสี่ก็จะเห็นว่าแถบจะลดไปอีกนะครับ และแน่นอนครับหนึ่งทับแปดก็จะหายไปสาม stop แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ วิธีการใช้งานของ Flash Manual ก็จะเป็นแบบนี้ ถัดมาเป็นเครื่องหมายสองขีดนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องหมาย pause หรือหยุดการทำงานชั่วคราวครับ กรณีที่เราถ่ายๆอยู่เออมี FLASH ยิงสามดวง แต่ตอนนี้อยากยิง FLASH ดวงเดียว สามารถกดเครื่องหมาย pause ให้กับตัว FLASH ในกลุ่มนั้นๆได้ ตัวนั้นก็จะไม่ยิงไม่ทำงานแล้วนะครับ ถัดมาครับเป็นรูปหลอดไฟนะครับ ตัวนี้จะใช้งานกับ FLASH สตูดิโอ หรือ FLASH ที่มี แอล อี ดี อยู่ในตัวเป็นไฟ model light หรือไฟนำนั่นเองครับ ก็จะใช้ในการส่องให้เราเห็นทิศทางเห็นแสงปริมาณคร่าวๆ ก่อนที่เราจะถ่ายจริง เพราะถ่ายจริงมันเป็น FLASH ใช่ไหมครับ มันมองไม่เห็น ถัดมานะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าข้างล่างของเขาจะเป็นเครื่องหมายสามขีดและลูกศรนะครับ แตะขึ้นไปเลยครับ มันก็จะกลายเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C ไล่ไปเรื่อยๆ ทีนี้มาดูในส่วนของการดูเมนูนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมต้องการให้กำลังไฟ FLASH เนี่ยบวกสามอ่าเห็นไหมบวกทีละสาม stop ทุกตัว หรือจะลดลงพร้อมกันทุกตัวก็กดเครื่องหมายบวกลบด้านล่างได้เลยนะครับ ถัดมาครับ เมื่อเรากดปุ่มตรงกลางนะครับ ที่เป็น M slash เครื่องหมาย restart เนี่ย ตัวนี้แต่จะพบว่าพอเมื่อเรากดเนี่ยมันก็จะสับหน้าต่างออกมา ตรงนี้ก็จะเห็นมีอันที่หนึ่งครับ beep sound เป็นรูปลำโพง และมีเครื่องหมายกากบาท ตัว beep sound คืออะไร คือเสียงดัง beep ที่มันจะคอยบอกให้รู้ว่าพร้อมที่จะถ่ายภาพในช็อตถัดไปแล้ว ถ้าเกิดเรามี FLASH สองสามดวง พอกดปุ๊บ FLASH แต่ละดวงสามารถตั้ง beep sound ได้เนี่ย เราจะได้ยินเสียง beep เนี่ยประมาณ สองสาม ครั้ง ซึ่งเราก็จะรู้แล้วว่ามันมาครบหรือไม่ครบ แต่ถ้าเกิดมันดังแค่ beep เดียวไอ้ตัวอื่นมันไม่ดัง อันนี้ก็เป็นไปได้ว่า FLASH อาจจะออกไม่ครบทุกดวง ถัดมาครับตัวรูปหลอดไฟนะครับ ตัวนี้แปลว่าไฟ model light หรือ indicator light แล้วก็สามารถกดให้มันเปิดหรือปิดก็ได้ นี่ถ้าเป็นแบบนี้คือเปิดนะ ถ้าอย่างเงี้ยคือปิด ถัดมาครับตัวแม่กุญแจข้างล่างครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นรูปแม่กุญแจล็อกไว้แบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับ มันจะแตะหน้าจอเลยไม่ได้เลยนะครับ แต่พอแตะค้างไว้สองวิ จะกลับเข้ามาสู่หน้าปกติ อ่า อันนี้สะดวกนะ ถัดมาก็จะมีในส่วนของตัว multi ครับ กดเข้าไปจะพบว่ามันเป็นการตั้งค่าการใช้โหมดตัว repeating flash ใน Canon หรือบางคนเรียกว่า multi flash หลักการทำงานของมันก็คือเราจะเปิด speed shutter ช้าๆ แล้วก็ทำการตั้งค่าจำนวนครั้งให้มันยิงออกไป แล้วมันจะยิงเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณกี่วิหรือกี่ครั้งนั่นเองครับ โดยที่เราจะพบว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายบวกลบแบบนี้นะครับ พอตั้งกำลังความแรงของ FLASH ตัวด้านบนแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะมีการตั้งว่ายิงกี่ครั้ง มียิงได้สูงสุดถึงระดับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ครั้ง อันนี้ขึ้นอยู่กับกำลัง FLASH นะ ถัดมาครับด้านหลังจะเป็นคำว่า Hertz หมายถึงว่าใน หนึ่ง วินาทีเนี่ยให้ FLASH ยิงทั้งหมดกี่ครั้ง ถ้าเราตั้ง สี่ Hertz ก็จะเท่ากับการยิง สี่ ครั้งต่อ หนึ่ง วิ ถัดมาครับข้างล่างครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นช่องที่ปิดไฟอยู่ เพื่อให้รู้ว่าคุณจะเอากรุ๊ปอะไรบ้างกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C เลยไหม FLASH สามตัวยิง strobe พร้อมกัน หรือคุณจะเอาแค่กรุ๊ปเดียวแล้วยิง strobe คุณก็แค่เอามือกดเปิดปิดนี่ตามนี้ได้เลย สะดวกมากๆนะครับรุ่นนี้ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับใช้เจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเป็น FLASH ของ Godox ไซส์ใหญ่เลยเป็นไฟสตูดิโอเป็น strobe flash นะในขณะเดียวกันเพื่อนๆจะเห็นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะแสดงข้อมูลนะครับด้านบนจะเป็นรูปเสาอากาศนะครับแปลว่ามัน sync แล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นโหมด manual ธรรมดา จะไม่สามารถใช้งานร่วมกับตัว trigger แบบนี้ได้ ต้องกดอีกหนึ่งครั้งเครื่องหมายฟ้าผ่าตรงนี้นะครับถึงจะเห็นเป็นรูปเสาอากาศขึ้นมา ตอนนี้จะใช้โหมด Radio Slave เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันตรงนี้ข้างล่างเสาอากาศจะเป็นตัว A แปลว่าอันนี้อยู่ในกลุ่ม A นะครับถัดมาครับ Channel นะครับตัวนี้ตั้งเป็น Channel หนึ่ง ตัวนี้หนึ่งส่วนสองนี่เป็นกำลังไฟ FLASH นะครับคราวนี้นะครับผมก็จะมีเจ้าตัว Trigger ตัวนี้ ตอนนี้จะเห็นว่าผมอยู่ในที่โหมดตัว A อยู่นะครับผมจะทำการเปิดก็จะพบว่าพอผมกดแตะตัวนี้เป็นหนึ่งส่วนสี่บวกกับ ศูนย์ จุดสาม ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่บวกกับ ศูนย์จุดสาม ตามกันเลย ตอนนี้กดเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันเลย ในขณะเดียวกันครับ ตัวนี้จะเห็นว่ามันขึ้น manual อย่างเดียวไม่มีให้เลือก เพราะเนื่องจาก FLASH รุ่นนี้ ตัวนี้มีแต่โหมด manual ไม่มีโหมด ที ที แอล ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้ถ้าผมกดปิดอย่างนี้ มันจะขึ้นว่า off ซึ่งเป็นการหยุดพักการใช้งาน FLASH แต่ถ้าผมแตะอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับเข้ามาพร้อมยิงแบบนี้นี่เอง ในขณะเดียวกันนะครับ ไฟนำปกติจะเปิดจากตรงนี้ มีด้วยกันสามระดับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็แบบนี้ คราวนี้เรามากดจากตัวนี้นะครับ พบว่ามันจะถามว่าเปิดตัวไฟนำหรือไม่ ใช่เลย นี่ติดแล้วเห็นไหม แต่ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าพอตัวนี้เป็น FLASH รุ่นเก่าอย่าง เอ ดี หกร้อย บี เอ็ม แต่รีโมทเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็จะบอกว่าไฟนำเนี่ยสั่งเปิดได้นะ แต่ว่ากำลังเนี่ยจะไม่ support เมนูกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ sync กัน ถัดมาปรับเป็น prop ตัวนี้หมายถึงว่าถ้าเราปรับกำลังไฟด้านบนแรงขึ้น เจ้าตัวไฟนำก็จะแรงขึ้น ถ้าเราปรับไฟตัวนี้ลดลงไฟนำก็จะเบาลง แต่มันไม่ใช่กำลังจริงของ FLASH นะ แค่เป็นไฟนำเล็กๆ เพื่อให้เราเห็นอัตราส่วนของแสงชัดเจนนั่นเอง คราวนี้นะครับเรากลับมาที่ตัวของเมนูของตัว FLASH เห็นได้ว่าตัวนี้ปิดไฟนำเปิดไฟนำเห็นไหมครับ ลองเปิดตัว Beep Sound สมมุติถ้าเกิดผมกด Test ตัวนี้จะพบว่าพอเรากดเข้าไปข้างในเมนู Beep Sound จะเป็น on เพราะว่าเรามาสั่งให้มันเปิดตัว Beep Sound จากตัวรีโมทนั่นเองครับ เปิดกับปิดเมนูมันจะสลับกัน เข้ามาที่ตัว Setting เนี่ยกด Multi เข้าไปเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีการเลือกกำลังไฟ พอเลือกเราปรับตัวนี้ก็จะปรับตามแบบนี้นะครับพอปรับกำลังไฟที่คุณต้องการเสร็จได้ มันจะมีให้เลือกสองแถวครับ ก็คือ times กับ hertz นะครับ แถวแรกจะเป็นเลขสี่ times ก็คือให้ยิงแบบนี้สี่รอบ ส่วนแถวที่สองตัว hertz เนี่ยคือจำนวนการยิงต่อหนึ่งวินาที สมมุติว่าผมเลือกเลขสาม hertz มันจะยิงเพียงแค่สี่ครั้ง ความถี่ของมันเนี่ยจะเทียบเท่ากับประมาณสามครั้งต่อวินาที ดูให้ดีนะครับสี่ครั้งสามเฮิร์ตซ์เห็นไหมครับ ยิงแค่สี่ครั้งสามเฮิร์ตซ์ถ้าเกิดเราตั้งความเร็วสักหกครั้งต่อวินาที แต่ผมต้องการให้มันยิงสูงถึงสิบสองครั้งเลย มันก็จะยิงสองวิเหมือนกันนะครับ แต่ความเร็วในการยิงแต่ละครั้งจะเร็วมากขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้ครับ อ่า เห็นไหมนี่คือตัว Multi Flash ครับ แต่อันนี้อาจจะต้องมีการศึกษา มีการทดลองใช้งานบ่อยๆหน่อยนะครับ อาจจะยากนิดหนึ่ง แต่ว่าไม่ยากเกินทดลอง เพราะส่วนใหญ่โหมดนี้มีมาใน FLASH หลายรุ่นอยู่แล้ว แต่หลายคนไม่รู้ว่าใช้ยังไงก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นั่นเอง ถ้าเรากดเข้ามาที่คำว่าเมนูนะครับ กดขึ้นมา มันจะมีคำว่า setting อยู่ข้างล่างครับ ให้เรากดคำว่า setting ครับ ก็จะมีหน้าต่างของเมนูเยอะแยะมาแบบนี้เลย เดี๋ยวไล่ไปทีละเมนูด้วยกันแบบนี้เลยครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัวคำว่า wireless กดเข้าไปเลยครับ จะมีให้เพื่อนๆเลือกนะครับว่าจะเอา channel อะไร ซึ่งจะเห็นว่าเจ้าตัว channel นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขสามสิบสองเลยนะครับ ตัว flash กับตัวรีโมทต้องตั้ง channel เดียวกันทุกตัว ถ้าคุณจะใช้ channel หนึ่งทุกตัวต้องตั้ง channel หนึ่งไม่งั้นจะยิงไม่ออก ถัดมาครับตัว wireless ไอ ดี นะครับ จะเป็นการเข้ารหัสแบบเฉพาะกิจลึกเข้าไปอีกครับ กรณีที่เผลอใช้ channel เดียวกันอีก แต่ของคนอื่นก็จะยิงไม่ออกถ้าเราใส่ ตัว ไอ ดี นะครับให้มันตรงกัน อันนี้จะใช้กับพวก FLASH ที่เป็นลักษณะที่เป็น external flash หรือพวก FLASH สมัยใหม่นะครับ ถ้าเป็น FLASH อย่างรุ่นเก่าๆอย่าง เอ ดี หกร้อย บี เอ็ม ตัวเก่าเนี่ย อันนี้จะไม่มีการเข้ารหัส ไอ ดี นะครับ ตัว FLASH ที่เป็น FLASH หัวกล้องหรือ FLASH wireless เนี่ยจะสามารถตั้งค่า ไอ ดี ได้ ซึ่งอันนี้แนะนำว่าถ้าใครไม่เข้าใจเรื่อง FLASH อย่าตั้งเด็ดขาดนะครับว่าถ้าตั้งอะไรถึงงงแย่เลย ในขณะเดียวกันนะครับบางทีเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเรามี FLASH บริเวณนี้ที่ใช้งานเนี่ยช่องอะไรกันบ้าง หรือช่องไหนกันแน่ที่จะทำการใช้งานสะดวกเนี่ยเราสามารถกดสีเหลืองด้านบนนะครับคำว่าสแกน มันก็จะทำการสแกนเนี่ยเพื่อทำการหาว่าตัว Channel อะไรบ้างที่มันเหมาะกับการใช้งานนี่มันก็จะสแกนให้เลยอัตโนมัติ นี่เขาจะบอกมาเลยว่ามี Channel อะไรบ้างที่สามารถใช้งานได้นะครับ ถัดมาครับตัว sync ครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกด้วยกันหมด สาม แบบ ปกติแล้วเนี่ย normal เลยมันจะเป็นอันแรกคือ front curtain ตัวนี้จะเป็นการกดชัตเตอร์ปั๊บ FLASH ออกเลยปุ้ง FLASH นั้นจะออกจังหวะแรกก็คือจังหวะที่กดกล้องนั่นเองครับ กับอันที่สองนะครับก็คือตัว high speed sync นั่นเองครับ อันนี้กรณีที่คุณใช้ความเร็วชัตเตอร์ของ FLASH เนี่ยได้จำกัดนะครับ เราพบว่าแสงมันแรงมาก อยากจะใช้ speed shutter สักหนึ่งส่วนหนึ่งพันทำยังไง ให้กดเครื่องหมาย sync ตัวนี้ High Speed ก็จะพบว่าที่รีโมทของเราก็จะขึ้นรูปโลโก้ฟ้าผ่าอยู่ด้านบนตรงกลาง เช่นเดียวกัน อันนี้ถึงจะสามารถตั้ง speed shutter กล้องนะครับได้สูงกว่าความสัมพันธ์ FLASH ที่กล้องเรามีนั่นเองครับ ถัดมาครับก็เป็น rear curtain ซึ่งอันเนี้ยตอนแรกที่เรากดชัตเตอร์ช้าๆ มันจะดัง สอง จังหวะใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะดังจังหวะที่ สอง ก่อนที่กล้องจะปิดนั่นเองครับ FLASH ถึงจะออก ซึ่งก็จะทำให้ได้เทคนิคที่แตกต่างกันนั่นเองครับ แต่จะมี mark note ใหญ่ ๆ เลยก็คือใครที่ซื้อเจ้าตัว เอ็กซ์ สาม สำหรับเจ้าตัวเมาส์ L นะครับ Leica กับในฝั่งของเจ้าตัวเมาส์ FUJI หรือตัว F นะครับสองรุ่นนี้เท่านั้นที่จะไม่มีคำสั่งในการใช้งาน sync นั่นเอง เมนูอื่นเหมือนกันหมด แต่ตัว sync จะไม่มี อันนี้สามารถเข้าไป setting ในตัวกล้องของทาง FUJI และก็ Leica ตั้งค่าการ sync จากตัวกล้องได้เลย อันนี้เป็นข้อควรพิจารณา ถัดมาครับตัว shoot ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ทำงานถ่ายภาพทั่วไปหรือว่าเป็นการ test นะครับ แต่อันที่สองเนี่ยจะเห็นหน้าตาเหมือนเป็นเครื่องอะไรสักอย่างแล้วเขียนว่า แอล แปดห้าแปด อันนี้เป็นตัว Light Meter นั่นเองครับ สามารถเสียบสาย sync นะครับหรือร่วมกับ Light Meter รุ่นที่สามารถทำงานแบบระบบ trigger ไร้สายได้ ถัดมาครับตัว Legacy Hot Shoe ตัวนี้จะมี on กับ off นะครับ ถ้าเราจะเปิด on เนี่ยนะครับ มันจะหมายถึงว่ากล้องของเราจะเป็นกล้องระบบเก่าหรือกล้องฟิล์มนั่นเองครับ อันนี้ต้องเปิดตัว Legacy Hot Shoe เพื่อให้ทำงานได้ตามปกติ ถัดมาครับ Auto Off ตัวนี้เป็นตัวสั่งการให้เจ้าตัวรีโมทเนี่ยประหยัดพลังงานนะครับ ให้มันดับหน้าจอของการทำงานของมันเอง ก็จะเลือกได้ สามสิบ หกสิบ และ เก้าสิบ นาที พอครบกำหนดและไม่มีการใช้งานเนี่ยตัวเครื่องจะดับอัตโนมัติ พอเราจะใช้ให้เรากด on เนี่ยตรงกลางนะปุ่มตรงกลาง มันก็จะถึงจะกลับมาใช้งานได้นะครับ ใครที่ไม่อยากให้เครื่องมันดับอัตโนมัติก็กดปิด Auto Off ถัดมาครับในฝั่งของตัว Trigger Distance นะครับ กดเข้าไปปั๊บตัวนี้ก็คือระยะความไกลหรือสัญญาณในการทำงานทำให้เรารู้ว่าในรัศมีเพียงแค่นี้ FLASH ของเราจะสามารถทำงานได้ทำให้ไม่เปลืองแบตแต่ถ้าเกิดคุณวาง FLASH ไว้ค่อนข้างไกล แล้วคุณคิดว่ามันเกินระดับ สามสิบ เมตรนะ ให้คุณตั้งอันที่สองคือหนึ่งถึงหนึ่งร้อย เมตรนั่นเองครับ แต่มันก็จะกินแบตเตอรี่มากขึ้นนั่นเอง ถัดมาครับในส่วนของเจ้าตัวไฟความสว่างหรือ step นะครับ ตัวนี้เป็นการ setting นะครับขอบเขตของตัวไฟ FLASH นะครับว่าจะให้มันนั้นนะมีพลังงานน้อยที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ ผมแนะนำว่าให้คุณไปเช็คตัว FLASH ก่อนว่า FLASH ของเรานั้นมีกำลังไฟลดต่ำสุดเนี่ยได้แค่ไหน อย่างเช่นเจ้าตัวนี้มันจะอยู่แค่หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหกนะครับ ถ้าคุณจะไปตั้ง ห้าร้อยสิบสอง มันจะไม่ไป มันจะไปได้แค่หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหก เท่านั้น อันที่สองครับก็คือจะเอาแบบลดทีละ ศูนย์จุดสาม stop หรือลดทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง stop อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งาน แต่ว่าเอา ศูนย์จุดสาม ดีกว่านะครับ ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ถัดมาครับ ตัวนี้ครับ ที ซี เอ็ม ซึ่งเจ้าตัวนี้แปลว่า ที ที แอล Convert Manual นะครับ ก็เป็นโหมดของการแปลงนะครับ สวิตช์ไปมาระหว่าง ที ที แอล กับ Manual เมื่อเรากดเข้าไปก็จะมี Off ก็คือไม่ใช้ อันที่สองครับก็จะเป็นรูปตัวไฟ FLASH นะครับ ตัวนี้จะหมายถึงว่าจะเป็นการตั้งค่าให้ ที ที หกแปดห้า ทู หรือ วี แปดหกศูนย์ ทรี ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้จะสามารถใช้โหมด ที ซี เอ็ม สวิตช์กลับไปกลับมาระหว่าง Manual กับตัวฝั่งของ ที ที แอล ได้ แต่พอเมื่อหมุนไปที่คำว่า หนึ่งร้อย เจ ตัวนี้จะหมายถึงเจ้าตัว FLASH ของ Godox ในตระกูล เอ ดี หนึ่งร้อย Pro นั่นเองครับ พอเป็น สองร้อย เจ ก็จะเป็น เอ ดี สองร้อย เป็น สามร้อย เจ ก็จะเป็นตระกูล เอ ดี สามร้อย Pro ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับ สี่ร้อย เจ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ดี สี่ร้อย Pro ส่วนตัว หกร้อย เจ ตัวนี้จะเป็น เอ ดี หกร้อย และ เอ ดี หกร้อย Pro ถัดมาครับ จะเป็นในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อย เจ ตัวนี้จะเป็น เอ ดี หนึ่งพันสองร้อย Pro อ่าก็พูดง่ายๆคือตามรหัสชื่อรุ่นเลยครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าคำสั่ง Zoom Flash นั่นเองครับ ในกรณีที่คุณใช้ FLASH หัวกล้องเนี่ย มันจะมีความสามารถในการซูมหน้ากาก FLASH ให้เหมาะสมกับตัว LENS ที่คุณใช้ ก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นว่า auto ก็คือสามารถซูม FLASH แบบ auto ได้ตามปกติที่ FLASH หัวกล้องจะทำได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปตั้งมันใหม่ มันก็จะมีเป็นเหมือน manual zoom นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด จนถึง สองร้อย มิล คุณสามารถใช้เจ้าตัวนี้ control ได้นั่นเองครับ ถัดมาครับ ในส่วนของตัวสกรีนคือหน้าจอตัวนี้ครับ ความสว่างของหน้าจอตัวนี้จะสว่างมากหรือน้อยแค่ไหน สามารถกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการหมุนเลื่อน นี่ลดกำลังไฟจะหมุนด้วยตัวแป้นหมุนด้านข้าง หรือจะเอามือลูดก็ได้นะ หน้าจอก็จะสว่างน้อยลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็มีโหมด standby นะครับว่าจะเอากี่วินะครับเพื่อให้หน้าจอมันสว่างค้างแบบนี้ แล้วค่อยตัดกำลังเหลือสว่างน้อยลง เป็นการประหยัดแบตนั่นเองครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าภาษาครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกแค่สองภาษาคือภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ อ่าถัดมาครับ ก็เป็นเรื่องของการรีเซ็ตนั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเรารีเซ็ตตัวนี้จะกลับไปสู่เวอร์ชันเหมือนแกะกล่องใหม่ๆ ถัดมาครับ device info นะครับ ก็จะเป็นการบอกเฟิร์มแวร์เวอร์ชันแล้วก็ตัวโมเดลของเจ้าตัวรุ่นนี้นั่นเองครับ โอเค คราวนี้ในส่วนของเมนูทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีเมนูค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็พบว่าใช้งานได้สบายมากนะครับ ก็ตัวนี้พกพาสะดวกน้ำหนักเบานะครับ ไม่เกะกะเทอะทะ และที่สำคัญเนี่ยเวลาเสียบเข้าตัว FLASH เนี่ยโอ้โหค่อนข้างชอบเลย จะเห็นได้ว่าพอตัวนี้นะครับเวลาจะใช้งานนะครับ เพื่อนๆเพียงแค่สไลด์เข้าไปตรงๆ ไม่ต้องงัดนะครับ สไลด์เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลย องศาของจอเขามันจะเฉียงเฉียงลงมานิดนึงนะครับทำให้เราแค่ชะเง้อหัวนิดเดียวมองเห็นเรื่องของการตั้งค่าค่อนข้างชัดเจนกว่าการวางในแนวนอน ในขณะเดียวกันเวลาจะเอาออกนะครับ กดปลดล็อกด้านหลังกดเข้าไปตรงๆแบบนี้แล้วสไลด์ออกได้เลย สะดวกมากไม่ต้องมานั่งหมุนนั่งขันกันทีละนิดให้เสียอารมณ์ ราคาจัดจำหน่ายสนนราคากันอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน กว่าบาท เดี๋ยวจะใส่ใน description ในลิงก์ข้างล่างไว้ให้ละกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้โปรนะครับส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะยิ่งประหยัดนะครับได้ราคาที่ถูกลงไปอีกเลยทีเดียว คราวนี้มาพูดถึงเรื่องข้อดีและข้อเสียที่เราจะต้องมาพิจารณาเกี่ยวกับตัวนี้กันดีกว่าครับ อันที่หนึ่งเลยครับ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับก็คือเล็กเบานั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่เพียงแค่ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตร คูณ สี่จุดศูนย์เก้า เซนติเมตร คูณ สามจุดเก้าหนึ่ง เซนติเมตร น้ำหนักเพียง สี่สิบแปด กรัมเท่านั้น ข้อดีที่สองเลยครับ คือไม่ต้องวิ่งหาซื้อแบตเตอรี่นะครับ เพราะเขามีแบตเตอรี่ลิเธียมภายในทำให้มันสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C ซึ่งค่อนข้างจะสะดวกมากๆ แบตเตอรี่นั้นเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์โดยที่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานแบบยิงได้เต็มที่ถึง หกพันหกร้อย ครั้งต่อหนึ่งการชาร์จ และก็มีการ standby พลังงานอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วันนั่นเองครับ ตัวนี้ข้อดีจุดหนึ่งของเขาเขาใช้คลื่นสัญญาณระบบเดียวเลยก็คือเป็น Radio Slave นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการถูกรบกวนจากแสงแดดธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างน้อยมากกว่าถ้าเทียบกับในฝั่งที่เป็นอินฟราเรดตัวปุ่มเปิดปิดปุ่ม test และปุ่มหมุนเนี่ยก็มีขนาดใหญ่จับกระชับถนัดมือ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการปรับตัวนิดนึงนะครับ ใครที่เคยใช้รุ่นหนึ่งนะครับ เอ็กซ์ วัน หรือ เอ็กซ์ ทู เนี่ยตัวนี้ก็จะปรับตัวไม่ยากนะครับ ก็เรียกได้ว่าแป๊บเดียวก็น่าจะใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ คราวนี้มาพูดถึงในส่วนของข้อควรพิจารณานะครับ ในเรื่องของการสู้แสงแดด ถ้าอยู่กลางแดดแจ้งๆมากๆเนี่ยอาจจะต้องเอามือป้องเพื่อช่วยให้มองเห็นจอชัดขึ้นนะครับ คือจอเนี่ยเขาไม่ได้มืดมากนะ ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่สว่างขนาดจะสู้กลางแดดจัดๆ อันที่สองครับ ถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ยมีทางเดียวเลยครับ ต้องพก power bank ชาร์จไปถ่ายไปเท่านั้น ไม่สามารถที่จะใช้การเปลี่ยนแบตเตอรี่ยกก้อนเหมือนเมื่อก่อนที่เป็นถ่าน เอ เอ ซื้อตามเซเว่นใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ ในขณะเดียวกันครับ ถ้ากรณีที่เป็นไฟ FLASH อื่นที่ไม่ใช่ Godox จะใช้งานร่วมกันได้หรือไม่ Godox เนี่ยเขาจะมีตัว อาร์ เอ็กซ์ ขายนะครับ เช่นเรามี FLASH CANON แล้วก็ FLASH CANON ไปเสียบกับตัวรีโมท อาร์ เอ็กซ์ ก็จะสามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้ตามปกติสำหรับวันนี้นะครับผมบริษัทสีและชาย HYPER PIXEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเราจะมารีวิวอุปกรณ์ IT อุปกรณ์การถ่ายภาพและ Gadget ต่างๆที่น่าสนใจอย่างไรอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมบริษัทสีขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ
HYPER PIXEL.